Perfect Harmony มันต้องแบบนี้นะครับ มันต้องมีหลายตัวเสกดูไว้ ปล่อยให้คุณยากุรุมะของผมสู้คนเดียวทั้งเรื่องนะครับ แบกอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนเซกทูเปอร์ พวกตัวแมลงวันถูกตบคว่ำกันนะครับ
Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มแกะนักรบเด่นเป็นฮีโร่ชื่อคูก้าของเราเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเข็มกลัดจากทางร้านนะครับของแถมนะ First Guitar Toy Review Complete Selection Modification The Bee Zecter Version Bootleg นะครับ ตัวนี้เป็นงานจีนนะครับ สาเหตุที่เรียกว่า CSM เนี่ย เดี๋ยวดูข้างกล่องนะ ว่าเขาจะเขียนให้ไหมปกติเขาไม่กล้าเขียนนะ แล้วก็ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่น่าเก็บอีกตัวนะครับ รู้สึกว่าเขาเรียกว่าพัฒนาจาก DX ไปเยอะนะครับ ที่เราเอามาเล่นได้สนุกนะครับ แล้วก็หน้ากล่องปริ้นสกรีนมาให้ด้วยปกติเขาไม่ให้นะครับ ปกติหลังๆเป็นกล่องดำหมดแล้ว แล้วก็มีซีลพลาสติกหุ้มทั้งกล่องให้เพื่อความสะอาดปลอดภัย แล้วก็เป็นของมือหนึ่งแท้นะครับ จนจะครบ 20 ปีอยู่แล้วลุงบันก็ไม่ทำสักที พี่จีนจัดให้เลยครับ ด้านข้าง Complete Selection The Bee Zecter เต็มๆกันเลยนะครับเนี่ยโอ้ไม่กักกันเลยนะครับ แต่ลูกเล่นจะเป็นยังไงจะรอดไม่รอดก็เตรียมตัวดูกันนะครับเราก็จะเทียบกับ DX ให้ดูด้วยนะ ความรู้สึกที่เล่นแล้วก็คุณภาพเสียงความดังกันนะครับ อันนี้ดูรอบกล่องกันก่อนนะครับ อันดับต่อไปเราก็ต้องไปกรีดสกอตเทปทั้งสองฝั่งนะครับ มือหนึ่งแน่นอนนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ แกะแบบดิจิตอลนะครับ ข้างในเป็นถาดพลาสติก นี่คือของทั้งหมด โอ้ สาย ฐาน ก็รู้สึกสวิตช์จะ ก็เล่นง่าย แต่มันดูแบบ มันจะเป็นผิวสากๆหน่อยนะ มันจะไม่ค่อยแบบเป็นมันลื่น แต่ก็มีน้ำหนักอยู่ พอๆกับของ DX นะ แต่ก็เยื้องๆกันนิดเดียวอ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนจะฝั่งหนักกว่า ตัวพึ่งไม่ห่อมาให้เว้ย ไม่ห่อมาให้แฮะ พึ่งนี่หนักนะครับ พึ่งเนี่ยจะหนัก อันนี้ขยับง่ายอยู่ ใช่ใช่ง่าย DX มีแอบติดขัดด้วยนะ บางทีมันไม่ลงล็อกมันนะ ดีดที่เดียวกับ DX ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปสำรวจรอบๆของกันก่อนนะครับ มันไซส์เท่า DX หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเอา DX มาเทียบ ก็คงจะใส่ฐานที่เดียวกันนะเนาะ มีสายรัดข้อมือนะครับ ค่อยไปแกะ ค่อยไป เช็คตำหนิดู คู่มือ รอบนี้ทำดีเว้ย กระดาษแข็งปึ๊กเลย ไม่ได้มาเหมือนกับปริ้น A4 มาเหมือนพวกไฟไคสะ <laughs> นี่ก็คงจะเป็นหางผึ้งนะครับที่เขาให้มา แบบแหลมนึกว่าสลิงฉีดยา <laughs> นะครับนี่ของทั้งหมดนะที่ให้มามีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะไปลองใส่ฐานดูแล้ว นี่นะครับสำหรับฝาฐานตรงนิ้วโป้งผมเลย กดลงไปลึกๆ ใส่ฐานเท่า DX นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวผึ้งกันนะครับ หลังจากที่ผมใส่หางยาวกันแล้วนะครับ ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แน่นมากไม่หลุดแน่นอน แต่ตอนดึงก็ใช้แรงเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องหมุนนะ ดึงออกมาได้เลย นี่นะครับ ตัวผึ้ง ถ้าเกิดว่าให้ติชมก็คือทำออกมาได้ดีนะครับ texture การจับดึงปีกง่ายกว่า DX แต่อยากให้ปีกเป็นเหล็กจังเลยเนาะ แล้วก็ตัวสปริงเนี่ยดีมาก ดีดออกมาได้สมบูรณ์แบบ ปกติงานจีน bootleg เราจะเจ็บช้ำที่สุดก็คือเรื่องสปริงนะครับ สปริงเก็บสปริงดีดจะห่วยหมดเลย ตั้งแต่เล่นมานะครับ ไม่ work ไม่ work แต่อันเนี้ยโอเค ปีกออกมาสวยดีนะครับ ก้น เฮ้ย ทำไมติดแล้วเนี่ย นี่นะครับ เมื่อกี้ติดปีกมั้งเนี่ย ก็ถือว่าออกมายืด ถ้าเกิดออกมาแค่เนี้ย โอ้ อันนี้ไม่ไหว ไม่หนุก ถือว่าผ่านอันนี้ texture การจับข้อมือก็มีน้ำหนักที่ดี ไม่มีร่องรอยการบาดมือนะครับ แต่เป็นพลาสติกแบบสาก ไม่ใช่แบบจับแล้วลื่นเงา แต่ก็เหมือนของ DX นะครับ ไม่ต่างอะไรกัน ความดีก็คือมีเสียงลำโพงที่ชัด แล้วก็ดังนะครับ ทุกการขยับ เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวของเสียงตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ ไม่มีการแตกเลย คือจูนมาได้สมบูรณ์แบบ ทั้งดังแล้วก็ชัดแล้วก็ดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ แบบระดับ CSM อ่ะ แต่ก็ดีกว่า DX แน่นอนนะครับ เสียงดัง ไฟก็สว่างมาก แต่ไฟมีแค่กระพริบจังหวะเดียวนะครับ ไม่ได้เล่นจังหวะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วสปอยหมดแล้วนะครับ แล้วรอดูผมจะเล่นยาวๆ มาสวิตช์ตรงนี้ ลืมบอกเพลงอยู่ตรงนี้นะ ปุ่มเพลง เดี๋ยวนับกันดู อันนี้เป็นเพลงที่1นะ นับดู เสียงชัดมาก คือดีกว่าตัวคาบุโตะ คาบุโตะทุกรุ่นที่ออกมาห่วยหมดเลย 3 4 มี 4 เพลงนะครับ แต่จะไม่สามารถ ปิดเพลงได้ เราต้องเอามากดตรงปุ่มเฮนชินถึงจะปิดนะครับ ส่วนข้อดีข้อเสีย ตอนหมุนเดี๋ยวพามาดู นี่นะครับ ถ้าบิดออกมาอย่างนี้จะไม่มีเสียงออก แมลงจะไม่ออก จากนั้นเราก็ไปกด Rider Sting นะครับ ลูกเล่น มันจะกดง่ายนะครับ แต่มันจะ ดีเลย์นะครับ มีการดีเลย์ของการกดไม่ได้แบบกดแล้ว Rider Sting แบบต่อเนื่องเหมือนกับของ DX นะครับ อย่างนี้ ต้องกดแรงๆให้มันถูกหน่อย แต่ไม่แรงมาก ไม่แรงเท่า DX แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องไปชนไอตัวด้านล่างของฐานอีกที แต่ถ้าเกิด double tap ล่ะ เห็นไหม ข้อเสียคือเสียงมันถูกตัดนะครับ มันจบไม่สวยอะ หางมันด้วนอะ เหมือนกับถูกกด stop หนังอะถูกกด stop play เป็นอย่างนั้นไป แต่อันเนี้ยสมบูรณ์แบบนะครับ ขึ้นลงสมบูรณ์แบบเสียง ทีนี้ลูกเล่นการหมุนกลับ คือมีแค่อย่างเดียวนะ Rider Sting ก็อันเดียว Call Up ก็อันเดียวนะครับ มันจะไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ มันจะให้แค่อันเดียว แต่มันจะไปเปลี่ยนได้อยู่ แต่มันต้องไปเลือกโหมด เดี๋ยวพาไปเลือก นี่หมุนกลับ Put on เห็นไหมได้ยินไหม DX ไม่มีนะ ไฟเนี่ยกระพริบจังหวะเดียวนะครับ ไม่ได้เล่นจังหวะ เห็นไหม มันถึงมีเสียงแมลงออกมา ก็ต่อเมื่อเราแปลงร่างไปแล้ว เท่ากับก็ไม่มี นะครับ ส่วนลูกเล่นก็มาจากอันเนี้ย มาจากที่เราตรงนี้โดน คือสวิตช์ทั้งหมดเนี่ยดีหมดนะครับ ไม่มีข้อเสียเลย แต่แตะก็ติด เห็นไหม คือเรามั่นใจได้ว่าจะไม่มีการรวนระหว่างเล่นนะครับ สวิตช์ทำมาดี ทีนี้โหมดต่อไปใช่ไหม เราก็ต้องไปกดปุ่มเนี่ย ปุ่ม Rider Sting เนี่ย ค้างไว้ เนี่ยปุ่มเนี่ย มีเสียงอย่างนี้ใช่ไหม เรากดไป ไม่ใช่กดผิด
戦闘において最も重要なこと。それはパーフェクトハーモニー。完全調和だ。
ผมว่าน่าจะเป็นเสียงคุณยากุรุมะตอนที่ยังไม่บ้านะ ก็เลยเสียงแบบดูกระฉับกระเฉงปกติเขาจะพูดลากๆนะครับ ตอนที่เป็นบ้าๆเนาะ <laughs> ทีนี้ มันจะมีให้เลือกอยู่4เสียงนะ เดี๋ยวพาไปฟังนะ จะเป็นการเลือกเสียงในการแปลงร่างแล้วก็โจมตีด้วย จากการทำแบบนี้แหละ
お前らは俺が倒す。
เสียงชัดคมมากมาจากหนังอะเนาะ
おいおい、影山隊長と呼べって。お前に戦闘においても、お前らは、おいおい、お前に戦い方を教えてやる。
เฮ้ย เสียงเวิร์มมาแทรกผม ได้ยินไหมอัดไปเถอะไม่ตัดหรอก <laughs> เสียงเวิร์มมาจากไหนเวิร์มมาได้หลายวันแล้วสงสัยมาจากอุกกาบาต
戦闘においても、お前らは、
มันจำยาก
おいおい、
ผมจำได้แต่เสียงเทนโดอ่ะ
影山隊長と、お前に
เดี๋ยวผมจะเอาเสียงนี้ก่อน ไม่แน่ใจว่าตอนแรกผมคิดเป็นเสียงยากุรุมะจริงๆอาจจะเป็นเสียงไอ้ตัวโกงตอนจบอ่ะ
戦い方を教えてやる。戦闘において、お前らは、おいおい、
ไอ้ลาดบอสอ่ะ คุณมิชิมะเหรอลืมละ
お前に戦い方を教えてやる。
ยังไม่หมด ถ้าไฟกระพริบไม่หมดก็ยังไม่หมดนะ เห็นชิน แล้วก็ตัดไป <laughs> ด้วยนี้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้แบบประณีตถึงขั้นแบบไปจับไฟล์เสียงในหนังมาแยก แล้วก็เอาดนตรีเข้าไปแทรก เอาดนตรีเนี่ยเข้าไปแทรกแบบ mix เสียงขึ้นมานะครับ เป็นการก๊อปมาเหมือนเสียดายเหมือนกัน เสียดาย เสียดาย ทีม mix เสียงไม่แบบ ไม่ตั้งใจ Put on นี่จะเหมือนกันหมดนะครับ จะต่างกันที่เฮนชินแล้วก็ท่าไม้ตายแล้วก็ cock up อันเดิมนะครับ ต่อยจนตาย หรือว่าคุณยากุรุมะมีสองเสียง จำเสียงเขาไม่ได้หรอก ไม่ได้ดูจำภาคในฟิล์มจำได้แต่ภาคในภาคไทยตอนนั้นก็จำได้แต่คางามิ แล้วก็เทนโด เทนโดเสียงนิ่งๆ ส่วนคางามิก็จะเสียงแบบตลกๆหน่อย ดู พุทออนนี่มีชั้นเดียวนะครับ มีเสียงเดียวกันหมดนะครับ ไม่มีทำใหม่
戦闘お前らはおいおいお前に
เราเริ่มจากอันนี้เราจะอันที่สอง
戦闘において最も重要なこと、それはパーフェクトハーモニー、完全調和だ。
มันพูดถึง Perfect Harmony มันน่าจะเป็นคุณยากุรุมะเนาะ
変身。
แต่เราจะไม่สามารถเล่น BGM อ่ะแทรกระหว่างที่เล่นพวกนี้ได้เลย เพราะว่ามันเขาทำระบบมาแบบนี้เองนะครับ ก็คือมันด้านไปอยู่ซ่อนอยู่ด้านในใช่ไหมล่ะ แล้วมันจะขัดกันเมื่อเราเห็นชิ้นมันจะตัดกันทันทีเลยนะครับ มันจะคัดกันเลย
ライダースイング。ライダースイング。
ตัดห้วนๆต้องกดใหม่ทุกรอบ
お前らはおいおいお前に戦闘においてもお前らは俺が倒す。
ผมว่าอันนี้คางามิ เห็นไหมเสียงถูกตัด แต่ถ้าเชื่อไหมถ้าเขาตั้งใจทำจริงๆแค่แอปโทรศัพท์ก็ทำได้ คือให้หางเสียงมันค่อยๆแผ่วลงนะครับแต่เขาไม่ mix เลยอ่ะ Put on
おいおい、お前に戦闘にお前らはおいおい、影山隊長と呼べって。
อันนี้ เผลอๆซ้ำกับเมื่อกี้บอกก็ไม่รู้ โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวพาติไอ้ที่เล่นๆนะ ทุกอย่างดีหมด เรารัดแขนรัดอะไร feeling ทุกอย่างน้ำหนักดีหมดนะครับ เสียดายปีกไม่เป็นเหล็กนะ การดีดดีหมด แต่เสียตรงล็อกอะตรงที่จะใช้ล็อกอะปิดเครื่องก่อน เนี่ยดูนะ เนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ย หมุนอย่างนี้เลย มันใช่อยู่ว่ามันเข้าไปข้างในเนี่ยใช่ไหม มันล็อกมันดึงไม่ออก แต่ตอนหมุนน่ะ มันหมุนได้รอบเลย ปกติมันจะต้องมีข้อล็อกช่วยเราใช่ไหมล่ะ เพื่อแบบเวลาเราหมุนมันจะได้ไม่เกินอ่ะอย่างเงี้ย ปึ๊กอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ดึงมาเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวจะไป มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ใน DX นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดู เดี๋ยวเรามาเทียบตัว CSM The Bee Zecter Bootleg แล้วก็ตัว DX นะครับ ขวา DX ซ้าย Bootleg ขนาดเท่ากันแต่ต่างกันที่หางเพราะผมเปลี่ยนนะครับ หางแบบนี้เขาก็มีให้ แต่ผมชอบหางยาวนะครับ มันเด่นดี ตอนใช้เนี่ยโอ้ย feeling เนี่ยมันทะลุแขนออกมาแบบยังกะจะไปจิ้มเลยอ่ะ มันดีมาก คือแบบมันได้ feel ตามหนังเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็การดึงเนี่ยตัวแท้จะดึงยากหน่อยตรงนี้ บางทีมีติดข้อมันเก่าเนาะหรือเป็นอย่างนี้แต่แรกไม่รู้อันนี้ดึงง่ายนะครับ ใช่ ดึงง่าย แล้วเดี๋ยวจะพาไปเล่นตัว DX ก่อนนะครับ เนี่ยเพราะเราเล่น CSM มาเยอะแล้วเล่น bootleg เนี่ย อันนี้เท่ากันเลยเนี่ยขนาดเนี่ย พอตั้งพื้นแล้ว การกดก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวสวิตช์อยู่ที่เดียวกัน แต่สวิตช์ตัวนี้จะดูใหม่กว่านะครับ อันนี้จะดูแบนๆจมๆ อันนี้มันจะดูยื่นๆนะครับ อุ้ย ก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่าง feeling การจับคล้ายกัน ผิวสัมผัสคล้ายๆกัน เผื่อๆอันนี้จะออกมันกว่าด้วยซ้ำของ bootleg อาจจะออกแบบเงาๆมันๆจับลื่นๆมือ ดูพรีเมียม อันนี้ดูเป็นพลาสติกใส พลาสติกสากนะครับ bootleg ดู bootleg ดูดีกว่า ใช่ สรุปว่า bootleg น่าเล่นกว่านะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นนะครับ แต่ถ้าอยากเก็บสะสมก็เก็บของตัว DX ได้ครับ ก็จะมีความมาตรฐานกว่า แต่ก็ไม่มาตรฐานแล้วแหละมันเก่า มันก็จะมีชำรุดบ้างนะครับ ขี้กงขี้เกลือสวิตช์ฝุ่นเข้าตรงเนี้ย สวิตช์ไม่ทำงานอะไรเงี้ยก็มันตามอายุการเวลามันนะ มันจะ20 ปีแล้ว ดูไฟที่อ่อนแอ คนละเรื่องกันเลยนะกับ bootleg เนาะ bootleg เนี่ยมันไฟสว่างมาก มาก <laughs> เนี่ยแล้วมันล็อกอะพอผมหมุนแบบเนี่ยพอผมยังไม่แปลงร่างเสร็จแล้วผมดึงมันก็ยังมีเสียงให้ แต่ bootleg ไม่มีเลย เห็นไหมแล้วไม่ล็อกด้วย ไม่ล็อกด้วยแต่ บูทแต่ DX ล็อกนะครับ bootleg ไม่ล็อกเนี่ย ผมปัดมาดูนะ เนี่ยผมหมุนต่อไม่ได้เลยเห็นไหม ต้องมีการดึงอย่างนี้ แน่น เนี่ยอันนี้มันก็โดนล็อกอีกทีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้กดติดมือกว่า แต่อันนี้มัน delay bootleg อะ delay Bootleg delay แต่ไม่มี push on นะเนี่ยไม่ใช่เสียงกิ๊ก ไม่มี push on no put on แต่เสียงตอนชาร์จรอ cast off แบบผมว่ามัน smooth กว่าด้านตัวไฟล์เสียงเขานะครับแต่ไม่ได้หมายถึงคุณภาพเสียงนะคุณภาพใกล้เคียงกับ bootleg แต่ bootleg ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับก็คิดว่า เนี่ย มันก็วูดแล้วค่อยสูงขึ้น นี่ตบไปก็ไม่ลง ไม่ล็อก เห็นไหม แต่เนี่ยดีกว่าคือมันมีเสียงตุ้มมีเสียงปุ้มแล้วก็มีเสียงจิ้วจิ้วตอนจบเห็นไหมบ่งบอกว่าเป็น The Bee แต่ว่าของอันเนี้ยแบบเดียวคาบุโตะเปียบคาบุโตะ DX อะนะ มีเสียงจิ๊ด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 ที่ต่างกันบ้างแต่ว่าไม่มีเสียงจิ้วจิ้วสองอันเหมือนกับไอ้ตัวนี้ เห็นไหม มันดีเลยเนี่ยดีเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วมันเล่นด้วยกันได้ไหมใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาตัวแน่นๆของ DX ไปเล่น กับ bootleg ความเร็วสูงเดี๋ยวคลิปยาวโอ้ยเร็วๆเร็วๆ สรุปช่วยได้ประมาณหนึ่ง แต่นี่เปลี่ยนไม่ได้ ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ไม่มากอ่ะ แต่ก็มากพอที่จะไม่ให้มันแบบ ลื่นจนแบบน่าเกลียดเหมือนไอตัว bootleg นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วถ้าเกิดเอาของ bootleg ไปเล่นกับของแท้ล่ะ ทีอย่างเงี้ยล็อกดีเนี่ยล็อกเลยเนี่ย เกี่ยวกับฐานแล้วเนี่ย อาจจะหมุนไม่ไป ปีกเกือบหักเมื่อกี้ออกแรงเยอะ มันแข็ง มันน่าจะแบบขาไม่สนิทกัน ประมาณนี้ขี้เกียจเล่นกลัวพัง เพราะว่าปีกตรงนี้รู้สึกว่า ได้ข้อเสียแล้ว ปีก DX แข็งแรงกว่า ปีกของงาน bootleg อ่ะ มัน บางกว่านะครับ เนี่ย ตอนที่ผมจับอย่างเงี้ยผมรู้เลย ใช่ DX หนาและพลาสติกแข็งกว่า หนาและแข็งกว่า อันนี้จะบางๆ ทำเป็นเหล็กก็แล้วเนาะ จบไปสำหรับ bootleg DX ต่อด้วยอะไรดีเราก่อนปิดคลิป เอาไอ้นี่ไหม หมุนไม่ได้ เนี่ยหมุนยากแนะนำให้จับตรงตัวมันเลยดีกว่า เนี่ยเล่นสบายมือ แต่ไม่ล็อกเฉยๆ เห็นไหม โอเค ก็จบกันไปสำหรับการรีวิว The Bee Zecter Complete Selection Modification The Bee Zecter วันนี้นะครับ ก็ ขอฝากกด Subscribe Like Comment เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ มีของเจ๋งๆ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกนะครับ เนี่ย Perfect Harmony นะครับ มีอะไรสอบถามได้นะสำหรับตัวนี้ ผมเข้าใจระบบมันหมดแล้วแหละ มีอะไรถามได้ Perfect Harmony ที่ดีอ่ะต้องเป็นแบบนี้ มันต้องมีให้ครบอย่างนี้ เองจะบ้าเหรอ แม่งไปสู้กับเวิร์ม เดอะบีแบกอยู่คนเดียว ไอ้พวกกองทัพโดนถีบเตะ โดน cock up กระจุยกระจายกลางอากาศเห็นไหม <laughs> โคตรตลกเลย จริงๆ แบกอยู่คนเดียว ถ้า perfect จริงต้องผลิตมา 4 อันเสก 4-5 อันแล้วก็ให้ใส่กันนะครับ แบบช็อกเกอร์ไรเดอร์นะ สมเหตุสมผล ช่วยกันแบกนะครับ มีพลังกันทุกคน เชี่ยเก่งอยู่คนเดียว <laughs> นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับ The Bee Zecter ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
Complete.